นุ้ย สุวีณา อาร์สยาม ชีวิตเคยลำบาก ไม่ทน ถูกหยามศักดิ์ศรีว่าสามีทิ้ง เปิดบ้านนุ้ย สุวีณา อาร์สยาม นักร้องแดนสตอ ชีวิตลำบากโตมาได้เพราะต้นยาง นุ้ย สุวีณา อาร์สยาม เป็นอีกหนึ่งศิลปินใต้ ผลงานแรกที่ติดหูนั่นคือบัณฑิตกรีดยาง ที่สะท้อนชีวิตความเป็นตัวตนคนใต้หลายๆคน เติบโตมาได้เพราะต้นยาง อีกหนึ่งเสน่ห์ของนักร้องสาวคนนี้ในทุกเวทีการแสดง คือความเป็นกันเอง ตลก มุกบ้านๆที่แฝงไปด้วยความจริงใจ นุ้ย สุวีณา อาร์สยาม สาวตาคมผิวสีเข้ม เป็นสาวใต้ใจดั่งคนใต้ เป็นนักร้องก็ครองใจคนใต้ ชีวิตในวัยเด็ก นุ้ยมีความฝันอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งเหตุที่หล่อหลอมให้นุ้ยเป็นคนรักในเสียงเพลงคือแม่ เนื่องจากตอนสี่ขวบ ทุกครั้งที่พ่อกับแม่จะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อรับจ้างกรีดยาง ท่านจะต้องพานุ้ยไปด้วยเสมอ นุ้ยจึงมีโอกาสได้อยู่กับแม่มากกว่าพี่น้องคนอื่นๆ แม่เป็นคนรักในเสียงเพลงมาก และอยากเป็นนักร้องลูกทุ่ง เราสองคนจึงมีความฝันอันเดียวกัน ตอนเด็กแม่ชอบร้องเพลงให้นุ้ยฟัง และชอบสอนให้นุ้ยร้องเพลงตั้งแต่เด็กจนโตเป็นวัยรุ่น นุ้ยเป็นคนอ้วน ตัวดำ ผมหยิก ซึ่งรูปร่างหน้าตาของนุ้ยขัดกับสิ่งที่ฝัน อยากจะเป็นมากเวลาไปโรงเรียน นุ้ยมักจะโดนเพื่อนล้อเสมอ รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย จึงพยายามลบปมด้อยของตัวเองด้วยการตั้งใจเรียน และมันก็เป็นผลดี จนกลายเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆ และรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีบ้างที่แอบน้อยใจกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง จนอายุได้ สิบหก ปี จากนั้นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายก็เริ่มเกิดขึ้นกับตัวนุ้ย ไม่น่าเชื่อว่าน้ำหนักนุ้ยเริ่มลดลงมากๆจนไม่มีใครเชื่อว่าเป็นคนเดิม เพราะจากที่น้ำหนัก เจ็ดสิบ กว่าเหลือไม่ถึง หกสิบ กิโล ทำให้ความฝันที่อยากเป็นนักร้องเริ่มใกล้กับความเป็นจริงมากขึ้น พอเข้ามหาลัยก็ตระเวนประกวดร้องเพลงไปเรื่อยๆ เพื่อหาประสบการณ์และหนทางเข้าสู่วงการ พร้อมกับทำงานไปด้วย นุ้ยใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เป็นปีๆ แต่ก็ยังไม่เห็นหนทางที่จะเดินไปให้ถึงฝันได้ท้อมาก แต่ก็ได้แม่คอยเติมเชื้อไฟแห่งฝันให้ตลอด จนเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นุ้ยได้มาประกวดร้องเพลงที่รายการชุมทางเสียงทอง ถึงแม้การประกวดครั้งนั้นจะตกรอบ แต่ก็เป็นการตกรอบที่คุ้มค่า เพราะจากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เธอเริ่มเปลี่ยนแผนในการตามล่าความฝัน จนมีทุกวันนี้ได้ ล่าสุด นุ้ย สุวีณา อาร์สยาม ขอไม่ทน หลังโดนหยามว่าสามีทิ้ง ได้กลายเป็นประเด็นเดือดทันที หลังนุ้ย สุวีณา อาร์สยาม สุดทนกับเกรียน ฟาดกลับแบบนิ่มๆ เดินหน้าฟ้อง หลังจากมีคลิปใน ติ๊กต็อก ขึ้นแสดงกับนักร้องรุ่นน้อง พงษ์วงศ์พัทลุง โดยเรียกว่าเล่นกันแบบสนิทสนม เจอคนแสดงความคิดเห็นว่า สามีที่สตูลทิ้งแล้ว ปกตินุ้ย สุวีณา อาร์สยามจะปล่อยผ่านมาตลอด สำหรับมาหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงแค่ไหน ก็ปล่อยผ่านมาตลอดไม่อยากถือสา แต่เคสนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะบุคคลดังกล่าวแสดงความคิดเห็นเกินขอบเขต และแฟนๆต่างๆก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมาย